ย่างรอเบิ่งข้างใต้นะครับพาเพื่อนทุกคนไปดู แปลงอื่นมากนะครับ นี่แปลงนี้ก็ งามเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่โอ้ยเพื่อนนะครับ จังหน่อยเพื่อนเกี่ยวนะครับ เพื่อนเกี่ยวเพื่อนก็จะปลูกมะเขือทำสวนมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลงคลิป สวนมะเขือเทศนะครับ ส่วนข้าวหน้าปีหน้าแล้งนะครับ ก็ ผมก็จะทดลอง ทำนาแล้งนะครับ ถ้าถ้ามีน้ำนะครับ ทุกคนผมก็จะทำได้ครับ แต่ไม่มีน้ำ ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ทุกคน นี่พอครับ พามาดูหลายๆแปลงครับใกล้เก็บเกี่ยวหมดทุกแปลงเลยนะครับ นี่ เท่าเท่ากันหมดเลยนะครับ ต้น ข้าวอีขาวนะครับกอใหญ่ พันธุ์ข้าวเสมอกันนะครับ นี่พันธุ์ข้าวนะครับ งาม